มาเรื่องแล้วครับพี่น้อง ใครที่เจ็บใจเรื่องฝุ่น PM 2.5 วันนี้กรรมตามสนองแบบติดจรวดแล้วครับ ล่าสุดกัมพูชาที่ตั้งหน้าตั้งตาเผาป่ารมควันไทย หวังประหยัดต้นทุนเกษตร แต่ฟ้าดินไม่เข้าข้างครับ เจอไฟนรกย้อนกลับไปเผาผลาญกลางกรุงพนมเปญวอดวาย โกดังสินค้า โรงงาน ย่านการค้าสำคัญ ไฟลุกท่วมชนิดที่รถดับเพลิงทั้งเมืองก็เอาไม่อยู่ นี่ไม่ใช่เรื่องบังเอิญครับ แต่เป็นผลพวงจากการบริหารที่เน้นแต่ตัวเลข จนลืมคำว่าความปลอดภัย งานนี้ฮุนเซนจะแก้ตัวยังไง เดี๋ยวคลิปนี้สันติจะมาเล่าให้ฟังครับ
อยากมั่งคั่งแต่ก็ไม่ชอบความเสี่ยง อยู่ต่างจังหวัดนะครับไม่รู้ที่จะสร้างเงินทำเงินในต่างจังหวัด ลงทุนอะไรได้บ้าง คอร์สนี้เนี่ยเหมาะกับคุณครับ ส่วนตัวผมนะครับมีความถนัดในด้านของการซื้อได้ราคาถูกครับเพิ่มมูลค่าข้อได้เหมาะคน 4 ประเภทด้วยกันนะครับคือคนแรกเนี่ยคือคนที่มีเครดิตที่ดีอยู่แล้วทำงานประจำมีการสร้างเครดิตสร้าง statement อย่างดี แต่ก็ไม่รู้จะดึงพลังตรงนี้เข้ามาได้อย่างไร และข้อ2นะครับคนที่มีธุรกิจมีรายได้ที่ดีอยู่แล้วเนี่ยแต่บางครั้งคุณสร้างเครดิตไม่เป็นสร้าง statement ไม่เป็นเนี่ยทำให้คุณกู้ได้น้อยกว่าที่ควรจะเป็นนะครับ3นะครับคือคนที่มีเงินอยู่แล้วเนี่ยแต่ต้องการหาการลงทุนที่ทำให้เราเนี่ยนอนหลับได้นะครับหรือเป็นคนที่มีไอเดียธุรกิจในการที่จะ on top ลงไปในอสังหาริมทรัพย์เพื่อเพิ่มมูลค่าสิ่งนั้นนะฮะและเป็นคอร์สตัวเต็มที่คุณเรียนจบแล้วเนี่ยสามารถจะลงทุนได้ทันทีนะครับและสุดท้ายนะครับคอร์สนี้เนี่ยการันตีความพึงพอใจนะครับถ้าเรียนแล้วไม่พอใจไม่ได้ประโยชน์อะไรเนี่ยสามารถคืนเงินได้เต็มจำนวนแบบ 100%เลยครับผมตั้งใจทำแล้วก็ออกแบบมากๆนะครับและมั่นใจได้เลยว่าจะตอบโจทย์เพื่อนๆทุกคนที่ต้องการลงทุนในอสังหาริมทรัพย์แบบไม่ชอบความเสี่ยงนะฮะถ้าใครสนใจเนี่ยสามารถที่จะ add ไลน์มาได้ที่ @kimpropertylife นะครับหวังจะเจอทุกคนในสัมมนานะครับขอบคุณครับ
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Property Expert Live ที่จะมาพูดถึงเรื่องราวเกี่ยวกับอสังหา ถ้าคุณรักอสังหาเราคือเพื่อนกัน สันติเป็นพนักงานใหม่ของ Kim Property และเป็นลูกน้องอาจารย์ปุง ฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะครับ วันนี้ผมจะมาชวนคุยเรื่องกฎแห่งกรรม ในรูปแบบของเศรษฐศาสตร์และภัยพิบัติ ที่เพื่อนบ้านเรากำลังเจออยู่ตอนนี้ครับ พี่น้องครับ ตอนนี้คนกรุงเทพ คนภาคตะวันออก แทบจะหายใจไม่ออกใช่ไหมครับ ฝุ่น PM 2.5 พุ่งปรี๊ดจนติดอันดับ 12 ของโลก หลายคนด่ารถเมล์ด่าโรงงานในไทย แต่ research ของผมยืนยันชัดเจนครับว่า จำเลยตัวจริง อยู่ข้างบ้านเรานี่เอง ข้อมูลดาวเทียม GISTDA ฟ้องชัดๆครับ จุดความร้อนหรือ Hotspots ในกัมพูชามีมากถึง 1,520 จุด ในขณะที่ไทยมีแค่ 300 กว่าจุด ต่างกัน 4 เท่า นี่มันไม่ใช่การเผาขยะหลังบ้านแล้วครับ แต่มันคือการเผาประเทศเพื่อส่งออกควันพิษมาให้เราดม ฮุนเซนรู้อยู่แล้วว่าลมมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือมันพัดเข้าไทย แต่เขาก็ยังปล่อยให้เผา นี่คือสงครามฝุ่นจิ๋วที่เขาใช้โจมตีสุขภาพคนไทยครับ เจาะลึกกันหน่อยครับว่าเขาเผาทำไม เขาไม่ได้เผาเล่นแก้หนาวนะครับ แต่เขาเผาเพื่อลดต้นทุนในอุตสาหกรรมข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ นายทุนใหญ่ที่เรารู้กันว่าใคร ไปส่งเสริมระบบ Contract Farming ให้ชาวบ้านปลูกข้าวโพดเยอะๆ แล้วรับซื้อ แต่วิธีเคลียร์พื้นที่ที่ถูกที่สุดคืออะไรครับ คือการจุดไฟเผาครับ ไม่ต้องจ้างคนถาง ไม่ต้องใช้เครื่องจักร แค่ไม้ขีดก้านเดียว จบ ประหยัดเงินนายทุนกัมพูชา แต่สร้างต้นทุนสุขภาพให้คนไทยมหาศาล นี่คือการกระทำที่เห็นแก่ตัวที่สุดในระดับรัฐบาลครับ และฝุ่นที่ลอยมาเนี่ย นักวิชาการบอกว่ามันคือ Fire Specific PM 2.5 ซึ่งมีสารก่อมะเร็งสูงกว่าฝุ่นควันรถยนต์หลายเท่า มันคือการส่งมะเร็งข้ามพรมแดนมาให้ลูกหลานเราสูดดมครับ ฮุนเซนอาจจะภูมิใจที่ส่งออกข้าวโพดได้เยอะ แต่สิ่งที่เขาส่งแถมมาด้วย คือความตายผ่อนส่งของเพื่อนบ้านเรา ลองคำนวณดูนะครับ นายทุนกัมพูชาประหยัดค่าไถกลบไร่ละไม่กี่ร้อยบาท แต่คนไทยต้องจ่ายค่าหน้ากาก N95 ค่าเครื่องฟอกอากาศ ค่ารักษาภูมิแล รวมกันเป็นพันล้าน มันยุติธรรมไหมครับ ที่เราต้องเอาเงินเก็บมารักษาปอด เพื่อให้เศรษฐีกัมพูชารวยขึ้นอีก นี่คือการขโมยอากาศบริสุทธิ์ซึ่งเป็นทรัพยากรที่สำคัญที่สุดของเราครับ และไทยยุคนี้จะไม่ยอมให้ใครมาปล้นสุขภาพเราฟรีๆอีกต่อไป
แต่คนทำชั่ว ฟ้าดินย่อมลงโทษครับ ในขณะที่เขากำลังเพลิดเพลินกับการเผาป่า จู่ๆ ไฟนรกก็ปะทุขึ้นกลางกรุงพนมเปญ ข้อมูลระบุว่าในช่วงปี 2025 ต่อเนื่อง 2026 นี้ พนมเปญเจอวิกฤตไฟไหม้หนักที่สุดในประวัติศาสตร์ ไล่ตั้งแต่โกดังผ้าที่เขตกอมบอล ไฟไหม้แดงฉานตอน 2 ทุ่ม ไปจนถึงโกดังยางและเรซินที่หมู่บ้านกบออัมเบอร์ ที่ไหม้นานกว่า 6 ชั่วโมง และที่หนักสุดคือย่านแสนสุข ที่โรงงานไม้และบ้านเรือนวอดวายกันเป็นแถบๆ ถามว่าทำไมถึงไหม้เยอะขนาดนี้ ก็เพราะระบบโครงสร้างพื้นฐานมันห่วยแตกไงครับ ไฟดับๆ ติดๆ แรงดันไฟไม่เสถียร ทำให้เกิดไฟลัดวงจรเป็นว่าเล่น
พอไฟไหม้ปุ๊บ รถดับเพลิงมาช้า น้ำไม่มี
แถมระบบดับเพลิงในอาคารไม่มีครับ เพราะตอนสร้างตึกจ่ายส่วยให้เจ้าหน้าที่ แลกกับการไม่ต้องทำระบบความปลอดภัย นี่แหละครับ ผลของคอร์รัปชัน พอเกิดเรื่องขึ้นมา เงินใต้โต๊ะที่จ่ายไป มันเอามาราดดับไฟไม่ได้ครับ ลองนึกภาพนะครับ โกดังเก็บสารไวไฟ ตั้งอยู่ติดกับชุมชนบ้านไม้ โดยไม่มีหัวจ่ายน้ำดับเพลิงแม้แต่หัวเดียว นี่มันคือระเบิดเวลาที่ฮุนเซนสร้างไว้เองครับ พอไฟไหม้ที ชาวบ้านก็ทำได้แค่ยืนมองบ้านตัวเองกลายเป็นเถ้าถ่าน นี่คือราคาที่คนกัมพูชาต้องจ่ายให้กับความมักง่ายของผู้นำครับ เจาะลึกสภาพหน้างานที่แสนสุขหน่อยครับทำไมไหม้แล้วดับยาก เพราะผังเมืองวิบัติครับ ถนนซอยแคบเท่าแมวดิ้นตาย รถดับเพลิงเข้าไม่ถึง แถมมีการต่อเติมอาคารรุกล้ำทางสาธารณะจนมั่วไปหมด นี่คือผลพวงของการปล่อยปละละเลยมาเป็น10 ปี พอเกิดไฟไหม้ที ก็เหมือนเอาเชื้อเพลิงไปกองรวมกันแล้วจุดไฟ มันคือกับดักมรณะที่คนพนมเปญต้องนอนผวาทุกคืนครับ และของที่ไหม้ไปไม่ใช่ขยะนะครับ แต่มันคือสินค้าส่งออก ยางพาราแปรรูป ผ้าทอสำหรับส่งออกยุโรป มูลค่าหลายร้อยล้านดอลลาร์ กลายเป็นเถ้าถ่านในคืนเดียว ประกันภัยแทบจะร้องไห้ และมีข่าววงในว่าบริษัทประกันภัยต่างชาติหลายเจ้า เตรียมยกเลิกกรมธรรม์ในกัมพูชาแล้วครับ เพราะความเสี่ยงมันสูงเกินรับไหว นี่คือหายนะทางเศรษฐกิจที่มาเงียบๆแต่เจ็บลึกครับ มาถึงจุดที่ไทยต้องเอาคืนครับ ดร.ปณิธาน นักวิชาการด้านความมั่นคง แนะนำไว้ชัดเจนครับว่า ไทยต้องรุก อย่ามัวแต่ตั้งรับ เราต้องเอารูปถ่ายดาวเทียม จุดความร้อน 1,500 จุดนั่นแหละครับ ไปกางให้ยูเนสโกดู กัมพูชาชอบอ้างนักหนาว่ารักมรดกโลก อยากดูแลพระวิหาร แต่ดูสิ่งที่ทำกับประเทศตัวเองสิครับ เผาป่าจนวอดวาย ปล่อยมลพิษทำลายชั้นบรรยากาศโลก แบบนี้หรือครับ คือพฤติกรรมของประเทศที่จะดูแลมรดกโลก เราต้องชี้ให้โลกเห็นครับว่า รัฐบาลที่แม้แต่ไฟในบ้านยังดับไม่ได้ รัฐบาลที่ปล่อยให้มีการเผาทำลายธรรมชาติอย่างเป็นระบบ ไม่มีคุณสมบัติพอที่จะเป็นผู้พิทักษ์มรดกโลกครับ นี่คือจังหวะนรกแตกของกัมพูชา ที่เราต้องซ้ำครับ เพื่อให้เขาหลุดจากเก้าอี้มรดกโลก แล้วไทยเราก็จะได้เสียบแทน และไม่ใช่แค่ยูเนสโกนะครับ ไทยเรากำลังดันพรบอากาศสะอาดฉบับใหม่ ซึ่งจะให้อำนาจเราในการกีดกันทางการค้า สินค้าเกษตรที่มาจากการเผา ต่อไปนี้ถ้าข้าวโพดกัมพูชาพิสูจน์ไม่ได้ว่าปลูกแบบรักโลก ห้ามเข้าไทยครับ ตัดท่อน้ำเลี้ยงนายทุนเกษตรซะ ให้เขารู้ว่าเงินบาทไทยไม่ได้หาง่ายยาก ถ้าคุณยังทำตัวเป็นเพื่อนบ้านยอดแย่แบบนี้ครับ ไทยเรามีไม้ตายก้นหีบอยู่อีกอันครับ คือมาตรการ CBAM หรือกำแพงภาษีคาร์บอน ถ้ากัมพูชายังเผาไม่เลิก ไทยจะร่วมมือแบบยุโรป แบนสินค้าเกษตรจากกัมพูชาทั้งหมด ข้าวโพด มันสำปะหลัง ถ้าพิสูจน์ไม่ได้ว่าปลูกแบบรักโลก ส่งกลับทันที ให้มันเน่าคาด่านไปเลยครับ ดูซิว่านายทุนหน้าเลือดพวกนั้นจะทนขาดทุนได้นานแค่ไหน ในมุมอสังหา ใครที่คิดจะไปลงทุนในพนมเปญตอนนี้ เบรกหัวทิ่มเลยนะครับ คุณกำลังจะเอาเงินไปทิ้งในกองไฟ ตึกสวยๆที่เห็นอาจจะไม่มีระบบหนีไฟ ประกันภัยอาจจะไม่รับเคลมเพราะความเสี่ยงสูงเกินไป กลับมาลงทุนบ้านเราครับ ปลอดภัยกว่าเยอะ อย่างน้อยรถดับเพลิงเราก็มีน้ำฉีดครับ วิเคราะห์บทสรุปของเรื่องนี้ ไฟไหม้ตลาด ไฟไหม้โกดัง ยังพอมีวันดับครับ แต่ไฟแห่งความโกรธแค้นของประชาชนที่มีต่อรัฐบาลไม่มีวันดับครับ ชาวพนมเปญเริ่มรู้แล้วว่า ความปลอดภัยในชีวิตเขาเป็นศูนย์ ชาวบ้านชายแดนก็รู้แล้วว่า ปอดเขาพังเพราะนโยบายรัฐ ปีนี้กัมพูชาจะร้อนระอุที่สุดในประวัติศาสตร์ ไม่ใช่เพราะอากาศโลกร้อน แต่เพราะเก้าอี้ผู้นำกำลังถูกไฟลนก้นครับ ในขณะที่พนมเปญเต็มไปด้วยควันไฟและฝุ่นพิษ นักท่องเที่ยวหนีหมดครับ เขาเปลี่ยนไฟลต์บินมาลงกรุงเทพพัทยาแทน เพราะบ้านเราจัดการดีกว่า ปลอดภัยกว่า นี่คือส้มหล่นใส่ตีนไทยเต็มๆครับ ยิ่งกัมพูชาเละเทะเท่าไหร่ ไทยยิ่งดูดีขึ้นเท่านั้น ขอบคุณฮุนเซนนะครับ ที่ช่วยโปรโมทการท่องเที่ยวไทยทางอ้อม สำหรับคนไทยวิกฤตฝุ่นครั้งนี้ คือบทเรียนราคาแพงครับ แต่ก็เป็นโอกาสให้เราได้ตื่นตัวเรื่อง Wellness Real Estate บ้านที่พอกอากาศได้ คอนโดที่มีระบบแรงดันบวก จะขายดีเป็นเทน้ำเทท่าครับ พลิกวิกฤตให้เป็นโอกาส แล้วเราจะรอดไปด้วยกันครับ สุดท้ายนี้ ใครทำอะไรไว้ย่อมได้อย่างนั้น กัมพูชาจุดไฟเผาเรา สุดท้ายไฟนั้นก็ลามไปเผาบ้านเขาเอง นี่คือความยุติธรรมของธรรมชาติครับ ขอบคุณครับ สรุป 4 ประเด็นสำคัญครับ 1. เผาฆ่าตัวตาย กัมพูชาเผาพื้นที่เกษตร 1,500 จุด มากกว่าไทย 4 เท่า เพื่อลดต้นทุน แต่สร้างมลพิษมหาศาล 2. กรรมตามทัน เกิดเหตุไฟไหม้ใหญ่ต่อเนื่องกลางกรุงพนมเปญ ทั้งโกดังและย่านชุมชน สะท้อนความล้มเหลวของระบบโครงสร้างพื้นฐาน 3. เกมรุกไทย ไทยควรใช้หลักฐานการเผาทำลายสิ่งแวดล้อม ร้องเรียนยูเนสโกเพื่อลดเครดิตกัมพูชาในเวทีโลก 4. เตือนนักลงทุน อสังหากัมพูชามีความเสี่ยงจากอัคคีภัย และการจัดการที่ไร้มาตรฐาน ลงทุนไทยปลอดภัยกว่า ขอบคุณทุกคนที่นั่งฟังจนจบ ถ้าชอบเนื้อหาแบบนี้ อย่าลืมกดติดตาม ส่วนใครสนใจเรียนลงทุนอสังหา แอดมาที่ Line @kimpropertylife ใครมาจากคลิปนี้ แคปหน้าจอตอนนี้ให้แอดมินแล้วขอส่วนลดพิเศษได้เลย สุดท้ายนี้ขอจากไปด้วยคำว่า ถือได้นานกว่า ก็รวยก่อน สวัสดีครับ